สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมในเก้าแอนเกมก็ จะมาโหมด hardcore ต่อนะครับ ก็ มาคุณจะสังเกตว่าทำไมผมถึงชุดเกราะมีอะไรเพิ่มเติมมา เพราะผมเล่นไปนิดหน่อยนะครับ ก็ ทำฟาร์มไปด้วยแหละ นะครับ อืม ก็
เราก็มาเล่นกันต่อเลยเพราะว่าเรามีเวลาน้อยมาก
มาเล่นกันต่อเลย เดี๋ยวพาไปดูฟาร์มนะครับ
ฟาร์มตรงนู้นนะคะโคตรไกล
โคตรไกลอ่ะ
เพราะเรายังไม่มีถังน้ำเราก็เลยสร้างที่นู้นก่อนนะคะว่าไงงัว เฮ้ยเราเจออะไรด้วยแกะ
เนี่ยจะทำฟาร์ม
เดี๋ยวเราก็จะทำฟาร์มนะคะ บ้านเรารวยเมื่อไหร่นะคะ
ผู้หญิง
นั่งปลูก นี่นะคะ
เนี่ยฟาร์ม
ฟาร์มเราก็เล็กๆน้อยๆไม่มีอะไรมาก นะคะ ไม่มีอะไรเลย เราก็ต้องต่อเติมฟาร์มนิดหน่อยเพราะเรายังสร้างไม่เสร็จเลย
อัดตัวต้ม
นะคะ
ต่อเติม
เราก็ต้องมานั่งขุดก่อนนะคะ ที่ขุดดังมากเลยเสียงเพลงดังไหมเสียงเราดีกว่าใช่ปะ
ไป เออ ยังดังกว่าคนอีก
ได้ยินไหม ดังเกิน
เออก็ไม่รู้
โอเค
มากวันนี้ก็ จะมาทำฟาร์มให้เสร็จไปเลย
ใช่แล้วเราก็ตรงนี้เราเอออันนี้สามารถวางตรงนี้ได้ปะ
ฮะ
ได้ไหมคะ โอเค สามารถทำไม่ได้ได้นะ เราก็จะมาทำ
แล้วก็มีที่บ้านอีกสิบเอ็ดอัน
เออใช่ด้วย อันนี้เราก็จะ
เป็นฟาร์มใหญ่เลย
อืม นี่นะคะ เราต้องปลูกต้นไม้หน่อยเพื่อความชุ่มชื้น
เจอ เอามา
เดี๋ยวเราจะมา
คลิปต่อไปอาจจะรีวิว Happy Wheel นะครับ
เพราะว่าเรา
โอ้ยแป๊บนึงเพราะช่วงนี้ผมเครียดยังไงไม่รู้ ครับ
เพราะว่าพวกกล้องมันเสียอะไรก็เสียไปหมดเลยใช่ไหมเก้า
ก็ อือฮึ
เราก็เลยแบบโอ้โห อะไรประมาณ
โอ้นี่แหละค่ะเกติดนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เราก็มา จะมาทำอะไรวะรั้วใช่ปะ ทำรั้วเราก็มีแล้วนี่ว่าเออลืม
เออ
เราก็จะมาทำเตาเผานี่
อาจารย์เอ้ย
นี่ไงสีชุดก็ เราจะผสมสีกันไหมก็
ผสมสีสีเหลืองดิ
สีเหลืองใช่ปะ เราต้องขอถ่ายแป๊บนึงนะคะ
ผสมกันแล้วมันจะเป็นสี
อันนี้เราปลูก
ตัวนี้มันจะเป็นสีอะไร
ใช่แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
บ้า นี่นี่นี่ขอเวลาแป๊บนึงนะ
ทำอะไร อ๋อ
นี่ นะคะเก็บเถอะ
โอเค
โอเคเราจะมา
สีเหลืองผสมเดี๋ยว
เอ้า
วางก็ผิด อ้าวผสมไม่ได้ด้วยว่าอด
โอ้
อุ้ยสวย
ไม่ได้นะสีเหลืองดีไหม โอ้โห
อุ้ยเอานี้แหละ
สีเนี้ยนะ
เออ สีดังทอง
สีดำ
เอางี้ดีกว่าเหลืองเขียวเหลืองเขียวเหลืองเหลืองเขียวเหลืองเขียววะ สร้างรองเท้า
โอ้โห สีโคตรสดอะค่ะไอ้ทำเป็นสีชมพูดีกว่า
รองเท้า
รองเท้าเออ
เรามีหนังอยู่แล้วรองเท้าเป็นสีเขียว
ใช่แล้ว เรามีหนังอยู่ห้าอันนะคะ หนังห้าอันเห็นหัวพี่ไหม
มองเห็นเห็นนิดหน่อย
แต่เราก็ทำเป็นสีอะไรก็เขียว
สีเขียว
ไปเราต้องเป็นสี ครับปุ๊บ
ไม่รู้ว่ามันจะสวยหรือเปล่า ไม่สวยอะ แค่ว่าสวยไหม
ก็สวย กางเกงสีอะไรก้าว
สีเหลืองเอ้ยสีเขียว ไอ้นี่รองเท้ากับไอ้เนี่ยอะไรกางเกงอะสีเขียวเสื้อกับหมวกสีเหลือง
โอเค โอเคเราก็จะมา
ฆ่าวัวกัน
เออ ไม่เอาข้าววัวดีกว่าข้าววัวตรงเนี้ยตรงนี้เราจะไปฆ่า
แป๊บนะครับ อ่ะก็อาจจะไม่นิ่งหน่อย โอ้ย ยุ่งยากอะไรขนาดนี้เนี่ย
นี่ตรงนี้เราจะไม่ฆ่านะคะเดี๋ยวเราทำฟาร์มก่อนนึง
พี่แก้ม
พี่ตั้งวัวกันนะก็พูดเลยแหละส่วนเราจะมีชิดมากเลย
ฆ่าวัวสิ
แป๊บนึงสิเราขอตั้งวัวก่อนนะคะ
พูดดังๆพูดดังๆ
ขอตั้งวัวก่อนนะคะ
โอเคครับ เออมัน ว้าว ว้าวว้าวว้าว
ตั้งวัวไงดีวะเนี่ย รู้ว่าเราก็ยังไม่สิ้นสุดนะคะเราก็มีไอ้นี่กัน
รั้วก็สวยนะ พี่แก้มไอเคไม่ต้องอะไรนี่หรอก ไม่ต้องวางรั้วหรอก
วางไว้เถอะ
เหยียบเหยียบยังไงก็ไม่เป็นไรหรอก
ทำไมตรงนี้วางไม่ได้นะไม่ถึงหรอว่าถึงนะ
เออ ถึง
เนี่ยหนึ่งสอง
ก็พี่แก้มไปเหยียบไปเหยียบมันนี่
พี่ไม่ได้กระโดด ถ้ากระโดดมันในนี่มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ตรงนี้ถูกแล้ว ถ้าเดินเดินไม่เป็นไรหรอกเดินเดินแบบ
เด้อ โอเค
แบบแบบต่อเลย
เฮ้ย
เพื่ออะไรเนี่ย
แสบคอ
โอ้ตัวตัวนี้ออกไปก่อน
ลำบากจริง
เฮ้ยเดี๋ยวเราขอกินก่อนเลยค่ะโอ้ยจะ ขอตัวด้วย บา
อะไร
เกาอย่าเกา โอเคมาเราจะไป
โอ้ยก็มันนั่นเนี่ยแสบคออ่ะ
พูดจะวัวเยอะมาก
ข้ามสิ แล้วไปทำชุดสัก
ได้เลย แล้วเราก็จะทำเป็นชุดอะไรก็
เยี่ยม ชุดชุดหนัง โม โม
พี่ว่าใช้มือได้หนักหรือว่า
เหรอ ก็จะ สาเหตุก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่นะเห็นไหมเห็นไหมได้เนื้อเลย
เออ สองอัน
พี่บอกแล้วใช้มือดีกว่า ไปไหนไอ้วัวบ้า มอ
โม โมโม
อ้าวไม่ได้เนื้อเลย ไปไม่ได้หนังเลยทีเดียว โอ้
ตอนนี้พี่แก้มเป็นบ้าไปแล้วพี่กดยิกยิก
ไม่ได้เป็นว่า
อื้อหือใส่ยิกอื้อหือ
เป็นไงเป็นไงพี่บอกแล้ว
เยี่ยม สี่สี่ละห้าหก เอาเจ็ดอัน ก็ว่าใช้ดาบเถอะ ห้าแล้วห้าแล้ว อีกสองอัน
หนึ่งวัวหมดแล้วเหรอ มันยังมีนู้นอีก
เยอะเยอะเยอะ มามา มา
ไม่ได้เนื้อแก จะไปไหนฮะตัวฉันฆ่าเหรอ
ใช้ดาบเถอะง่ายสุด เห็นก้าวก็ใช้ดาบแล้ว
มีแค่สองอันนี่แค่สองอันนี่แค่สองอันนี่แค่สองอันเนื้อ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 อ้า ได้แล้ว เราก็ไปกินเนื้อกันที่บ้านเรา เติมเนื้อกินก่อน เราประหยัดเราลกประหยัดแล้วก็
อ๋อฮะเจ็ดนาทีแล้วนะ
รอเราอ่ะ
คลิปนี้ทำชุดเกาะนะก่อน
คลิปนี้ก็ โอเคก็หนังแกเป็นสีสีเราอันนี้เวอร์ชัน
ฆ่าวัวคลิปนี้ฆ่าวัว
เวอร์ชันอะไรนะก้าลืม
ฮะ
นี่เวอร์ชันอะไรนะลืม
หนึ่งจุดห้าสอง
หนึ่งจุดห้าสอง
คราวที่แล้วดูก็ดูจุดแปดสี่อ่ะ หนึ่งห้าสองก็
ก็ดีนะ
ที่จริงตอนแรกผมเล่นโหมด hardcore ไว้หนึ่งห้าสองก็เลยต้องมาเล่นแบบหนึ่งจุดห้าสองได้แล้วครับ
เราก็จะมาทำอะไรนะก็ชุดก่อน
เออ
เป็นอะไรก็
ไม่เอาหมวก
เกง หัว
ไม่เอา
กางเกง
เออ
ครับสี
สีสีเขียว เยี่ยม ก็คลิกขวาเลย เอาไม่ต้องไม่ต้องใส่ไงก็ได้ พี่แก้ไม่เชื่อลองดิลองเอาอันนี้อันนี้กางเกงออกดิ อาจจะ
เฮ้ยจะ กางเกงหนังย้อมสีแล้ว
เอาสิเอาอันนี้สวย
ไม่เอาไม่เอา
กางเกงเหรอใส่ โอ้ก็สวยดิ
พี่ว่าเอานี้ไม่คือย้อมสีแล้ว เนอะเอาไหม
ไม่เอาอ่ะเอาแบบไล่สีไปดิ
โอ้
ต่อไปก็จะเป็นแบบ อืม สีเขียวอ่อน
ข้างบนสีอะไรล่ะ
ข้างบนก็เป็นสีเหลืองอ่อนเลย
เออสีอันนี้ก็
ดูดิไล่ไล่สีไปเลยให้มัน
เฮ้ยแป๊บนึงข้างบนสีส้มดีกว่า
เออพี่แก้ม พี่แก้ม เผาเผาอันนี้ดิ
ฮะ
ไม่ใช่เผาสีเขียวดิ เผาได้ปะ เอาไม่ได้
อะไร
ก็ครับ
ขอนอนก่อนนะคะ
ให้มันสีใสๆอ่ะจำได้ปะ
สีใสก็เอาสีขาวไงก็ไอ้นี่ไงอะไรกระดูกอ่ะเออต้านไง
อ๋อ
ก็จะเป็นสีเขียวอ่อน
ก็มีกระดูก
หรอ มีเหรอ
อ๋อ
ไม่มี
ก็ skeleton ก่อน
นี่ก็เป็น ไว้ไหนดีแล้ว
ข้างบนอ่ะ
เราก็จะเอาขนมปัง
คนละด้านกันเลย สิบนาทีแล้ว
รอโอ๊ยงาน
ก็
จบคลิปเพียงนี้นะคะขอโทษนะคะ เพราะว่า
ก็วันนี้ก็ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเดี๋ยวกันใหม่คลิปหน้า
เสื้อเกลือค่ะ
บาย
บ๊ายบาย